สวัสดีค่ะ วันนี้วรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลนะคะ มาเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภออะไรตำบลอะไร เดี๋ยวต้องให้คุณพี่ได้แนะนำตัวนะคะ น้องสอนไปหลายอำเภอหลายตำบลมากวันนี้นะคะ คุณพี่ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรคะ
แกะปานเจริญ
อ๋อชื่อพี่แกะนะคะ
จ้ะ
อ่าปานเจริญ
เอาปลาแกะปานเจริญนี่ฟ่าง่ายๆอ่า
ป้าแกะปานเจริญนะคะป้าแกะขาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าปีแล้วป้าแกะขาแล้วรู้จักกับอาหารเสริมที่ชื่อว่า
อ่า
GH ทรี ได้ยังไงคะ
ฟังในวิทยุ
อืมฟังจากวิทยุแล้วก่อนที่จะเริ่มทาน GH ทรี เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
มันมันเจ็บคอปวดหลัง
อืม
มึนงง
อืม
แล้วก็เยี่ยวบ่อย
อืมบ่อยเนี่ยบ่อยแค่ไหนคะ
โอ้ขึ้นเยี่ยวไล่หนเลยอะ
กี่ครั้งได้คะเคยนับไหมคะกี่หนคะ
ประมาณสี่ห้าครั้งหกครั้งอะ คือมันเยี่ยวอะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่กินยาเอซี่ไปเนี่ย
อืม
ก็ดีขึ้น
ฉี่น้อยลง
ฉี่น้อยลงเลย
ตอนนี้เหลือกี่ครั้งคะต่อคืน
ประมาณสองครั้ง
อ่าก็ปกติแล้ว
อ่าปกติ
การที่เราฉี่บ่อยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วอ่อนเพลียไหมคะพอเราอดนอนนะคะนอนไม่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมแล้วหลังรับประทาน GH ทรี เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าท่าน อีซีนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตื่นมาเนี่ยกระปีกระเป๋า
อืม
ขึ้นดีเลยล่ะ
อืม
และเอไอที่ปวดขาปวดเอมือปวดอันเนี้ยก็หายคอยชัวไปเยอะเลย
อืมป้าแกะทานมาแล้วกี่กล่องคะเนี่ย
สามกล่อง
อืมแล้วจะ
ให้พองสามกล่องหรือสี่กล่องอ่ะ
ประมาณสามถึงสี่กล่องเนาะ
อ่าอ่าสามกล่องสี่กล่อง
ป้าแกะขาแล้วจำความรู้สึกแรกได้ไหมคะว่าเราเริ่มดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะ
เริ่มเริ่มดีกล่องที่สอง
อืมเริ่มอาการปวดตามข้อข้อมือด้วยเนาะ
ตอนตอนแรกกินไม่ไหม้นะก่อนทีแรกไม่ไหม้สองสามวันรู้สึกมันปวด
อืม
ปวดว่ากิน
ปวดมากกว่าเดิม
ปวดมากกว่าเดิมกะว่ามันไม่ถูกแน่ๆแล้วก็เลยกินเรื่อยๆไป
ค่ะ
ก็เลยดีขึ้นดีขึ้นมาเนี่ย
อืมตอนนี้ไม่ปวดแล้ว
ตอนนี้ไม่ปวดแล้วคอยชัวเยอะเลย
อืมตอนนี้ถ้าเกิดสอนสรุปนะคะสิ่งที่ป้าแกะได้หลังจากรับประทาน GH ทรี เนี่ยก็คือหายปวดข้อ
อ่า
หายปวดเข่า
ปวดเอว
หายปวดเอว
ปวดหลังปวดปลาเป็นเยอะ
อืม อ๋อ แล้วอาการมึนงงนะคะ
มึนงงอะคอยยิ่งชัวร์ไปเลยแหละ
อืม
แล้วแล้วไปหาหมอหมอเขาบอกว่าไอ้ปลาเป็นไอ้ ไอ้ไขมันอะไรนะ
อุดตันในเส้นเลือดเหรอคะ
อ่า ไอ้ลอยลอยเจ็ดสิบแต่ตอนเนี้ยเหลือร้อยยี่สิบละ
อ๋อไขมันในเลือดลดลง
มันลดลง
จากเท่าไหร่นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบบนร้อยยี่สิบ
จากร้อยเจ็ดสิบเหลือร้อยยี่สิบ
อ่าไปหาหมอมาสองสามวันเนี่ย
อืมมีใบรับรองแพทย์รับรองเรียบร้อย
เรียบร้อย
อืมนะคะป้าแกะป้าแกะคะในความรู้สึกของป้าแกะป้าแกะคิดว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยที่ชื่อว่า GH ทรี เนี่ยเป็นยังไงบ้างพูดจากใจเลยค่ะ
ปลาว่ามันดีนะ
อืม
ปลาว่ามันดีนะกินรู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยล่ะ
อืม
ว่าปลากินอาหารอาหารมาหลายอย่างเลยนะ
อืม
มาหลายอย่างเลยเขานี่มัน กินรู้สึกว่ากินกินไปมันตัวแรกก็ดีก็ไม่ดี
อืม
มันมันมาถูกตัวเนี้ย
อืม
มันมาถูกตัวเนี้ย
กินมาหลายยี่ห้อไหมคะเยอะนะ
ไล่โอ้โหไล่ยี่ห้อเลยใครว่าดีปลากินมาละ
อืม
กินมาละแล้วก็นี่มามาฟังพอฟังปุ๊บ พอฟังไม่รู้เป็นยังไงพอฟังปุ๊บ เก็บเก็บเก็บเงินมาเลยซื้อเลย
ค่ะ
<laughs> ป้าเก็บเก็บเงินมาซื้อเลยแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาซื้อตัวเนี้ยกินเนี่ย
ค่ะ
ถามแฟนก็เลยเนี่ยแม่
ค่ะ
เก็บไปเลยทีละสิบบาทยี่สิบบาทไปถึงสามพัน ฝาบาทก็ซื้อทีสองกองเลยตอนนั้นน่ะ
เออ
<laughs>
เก็บเงินทีละสิบบาทยี่สิบบาท
อ่าถึง
ครบสามพันสองปุ๊บสองกล่องเลยอื
สองกองเลย
ม ความรู้สึกของป้าแกะพอเรากินแล้วเราเราดีขึ้นอ่ะเราถูกกับอาหารเสริมตัวเนี้ย
ใช่
มันแพงไหมกล่องละพันหกเนี่ย
โอ้ย คนเขาทักว่าเออตอนแรกปลาไม่ค่อยไม่ค่อยข้าวเท่าไหร่นะ
เออ
ว่าดำๆนะเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ผิวสู้เอ้ยผิวใส บอกว่ากินตัวเนี้ย
เออ ค่ะ
กินตัวเนี้ยไปแล้วเขาบอกว่าเขาถามว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าพันหกหัวแพง
ค่ะ
ไอ้ปลาก็บอกว่ามันถ้ามันกินถูกก็มันไม่แพงหรอกปลาก็พูดอย่างเงี้ย
อืม อื
กินถูกมันไม่แพงหรอก
ม ค่ะ ถ้ากินถูกกันก็ไม่แพง
อ่าถ้าสุขภาพดีไม่แพงหรอก
นะคะ อืม
ปลาก็พูดอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้มั่นใจแล้วนะคะ
มั่นใจ
มั่นใจชูหน่อยค่ะว่าสิ่งที่ป้าแกะรับประทานแล้วก็มั่นใจหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่คืออาอาหารเสริมที่ชื่อว่า
<laughs> อ่า มั่นใจ
GH ทรี นะคะของบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดค่ะท่านผู้ฟังคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
อ่า
ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมสิ่งที่ป้าแกะนะคะยืนยันออกมาจากใจออกมาจากความรู้สึกนะคะน้องสอนในนามของบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดต้องขอขอบพระคุณป้าแกะเป็นอย่างสูงค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
นะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในวันนี้หากท่านมีปัญหาสุขภาพเรื่องใดก็แล้วแต่อย่าลืมโทรมาสอบถามเรื่องราวของ GH ทรี ค่ะช่วงนี้น้องสอนแล้วก็ป้าแกะต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ